ที่จังหวัดลำพูนกับการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าครับสำหรับจังหวัดลำพูนครับล่าสุดได้มีการประชุมด่วนในการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าหลังจากที่พบปริมาณค่าฝุ่นละออง PM 2.5 มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นครับก็กลัวว่าจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องประชาชน นายวิวัฒน์อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้เป็นประธานในการประชุมหารือการแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าพื้นที่อำเภอเมืองลำพูนโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้มีการรายงานมาว่าปริมาณค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ของจังหวัดลำพูนเริ่มที่จะปรับตัวสูงขึ้นอยู่ในระดับปานกลางถึงส่งผลกระทบต่อสุขภาพครับ
ที่ประชุมได้หารือถึงการกำหนดเขตพื้นที่ควบคุมอย่างเข้มงวด พร้อมการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง โดยเฉพาะการเผาในพื้นที่ชุมชน และมีการซักถาม ขออภัยค่ะ และมีการซักถามปัญหาอุปสรรคในการแก้ไขปัญหาร่วมกันจากทุกส่วนที่เกี่ยวข้อง เบื้องต้นค่ะ จังหวัดลำพูนจะประชาสัมพันธ์ สร้างการรับรู้และสร้างการตระหนักถึงภัยของการเผา และควันไฟฝุ่นละออง PM 2.5 แก่ประชาชนในทุกพื้นที่ พร้อมการลงพื้นที่เชิงรุกเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนค่ะ
ครับต้องบอกว่าในช่วง